ที่บอกว่าก็อย่างที่บอกไปว่าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมที่แบบ
อืม
ช่วยกันดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เพราะว่าคือเขาก็คือเป็นคุณพ่อของพี่พิมด้วยเพราะว่ายังไงคือเราก็ต้องแบบ
ของน้องพิมอืม
อยากให้เขามีคุณพ่อที่
อืม
โอเค
อานี่เออ
พอจะแบบเป็นไปได้ไหมคะโอกาสกลับมาคืนดีกับคุณพ่อน้องพีพิม
ก็ถ้าณตอนนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสอะไรอย่างนั้นค่ะ <chuckles>
อืม
เพราะว่าก็เป็นที่บอกว่าก็อย่างที่บอกไปว่าก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิมที่แบบ
อืม
ช่วยกันดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้เคยคุยกระแส
มันมีคอมเมนต์แนวนี้แบบมาเชียร์อะไรอย่างงี้เยอะไหมคะพี่ต่าย
บ่อย
ตลอด
ตลอด
เออ
เออก็คือตั้งแต่เป็นน่าจะแบบเกือบปีแล้วมั้งคะที่อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อา อะฮะ
ได้เคยคุยกับพี่ทิมไหมคะว่ามันมีข่าวนี้เกิดขึ้น
ไม่ได้คุยแต่คิดว่าเขาก็น่าจะเห็นอยู่แล้ว
เออมันได้เห็น
จริงๆแรงเชียร์มันค่อนข้างเยอะเคยแอบคิดบ้างไหมคะพี่ต่าย
อะ มันก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออคนเชียร์เพราะคงเห็นว่าแบบ เอออยากให้เป็นครอบครัวแบบอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออใช่ๆๆเออ
มันมีแบบ ใจชื้นหรือว่าอยากจะลองกลับไปทักทายกันไหม ตรงมากเลยขอโทษ
มันก็เป็นความหวังดีให้เขาตลอดอยู่แล้วแบบ
อืมๆ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบ ที่เป็นอารมณ์แบบคู่รักอะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นอารมณ์เกี่ยวกับเป็นความเป็นครอบครัว
อา อืม นอกจากช่วงนี้นอกจากพูดกับลูกแล้วเรื่องลูกแล้วมีเรื่องอื่นที่พูดคุยกันบ่อยๆบ้างไหมครับพี่ดา
มากกว่า ไม่มีก็จะพูดกัน
อืม อืม
คุยกันเรื่องลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีแบบว่าเออเราแบบเป็นหงเป็นห่วงเขาอะไรบ้างมากมากที่สุดช่วงนี้พี่ต่าย
เราจะแบบว่าเป็นห่วงแบบ
ในฐานะ
รอบนอกมากกว่ารอบนอกมากกว่าแบบเหมือนกับว่าเออแบบเวลาเห็นอะไรที่รู้สึกว่า
อา อืม
มันจะอันตรายกับทั้งเขาและลูกเราเราก็จะแบบว่าเหมือนไปเคลียร์ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับเขาแต่เราเคลียร์เอง
อืม อา อา ไม่ อ๋อแต่
เรา
อ๋อ
ในฐานะที่เขาเป็นพ่อของลูกเราอะเวลาเขามีปัญหาหรือว่าอะไรเราให้กำลังใจเขาไหมหรือว่าอะไรยังไงครับ
เออ supporter กันยังไงบ้าง
เขายังไง
ก็มีนิดหน่อยแบบมีบ้างแต่จำไม่ได้แล้วว่าอะไรคงแบบประมาณแบบ
อืม อา อา
ก็น่าจะมีให้กำลังใจบ้างแต่ว่าจำแบบ
ได้บ้างอา
exactly ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะ
อะฮะ
อย่างที่เขาโดนกระแสอะไรต่างๆพี่ต่ายก็คอยให้กำลังใจได้คุยกันกับเขาในยามที่เขาลำบากไหมคะ
ก็มีแต่ให้กำลังใจแล้วกันเพราะ
ลำบาก
อืม
ว่าเหมือนเขาก็คงแบบเขาก็จะมีวิธีแก้ไขปัญหาของเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คือเป็นในฐานะแบบ
แฟนๆอยาก
support ซึ่งกันและกัน
ใช่เพราะว่าคือเขาก็คือเป็นคุณพ่อของพี่พิมด้วยเพราะว่ายังไงคือเราก็ต้องแบบ
ของน้องพิมอืม
อยากให้เขามีคุณพ่อที่
อืมอา
โอเค
นี่เออใช่ๆถูกต้องเออ
ใช่ไหม
มีกำลังใจ
ใช่ๆ
เออ
ต่อสู้กับทุกอย่าง
มีเออ
ใช่ๆคือเหมือนกับว่าเราก็เป็นห่วงลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเป็นหลักมากกว่าเรื่องลูกเรา
อืม อืม